ค่ะ วันนี้พี่ไอรีนจะมาเล่นเพลงอะไรคะ
หนู มาลีมีลูกเมียวเมียวเป็นเขียนเนอค่ะ
เป็นเปียโน อันนี้เป็น
เป็นว่างเนียว
แอป เปียโนนะคะที่โหลดมาแล้วก็วันนี้ครูกบสอน
นี่นะคะ
เดี๋ยวไอรีนจะ
อันนี้นะคะแอปนี้
แอปไหนแอปเปียโน
เข้าไป
โอเค เดี๋ยววันนี้ไอรีนจะลองเล่นเพลงหนูมาลีให้เพื่อนๆฟังนะคะ
แบบบางนิ้วใช่ไหมคะแบบนี้
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เอาใหม่
เอาใหม่ค่ะ เย้ จบเพลงแล้วนะคะสองรอบดีไหมได้ไหมคะ โอเค หนูมาลีสองรอบ
สองรอบนะ
โอเคค่ะ
จับดิ
โอเค โอเค นี่ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าไอรีนจะฝึกเพลงอะไรมาให้อีก รอติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ